สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ 7 ทุกๆคนเลยนะครับผมอยู่กับผม boyzteel ครับใน Raid Boss Strike เจอกับจิเร็นนะครับผมมาครับในการสู้กับ Raid Boss นั้นก็คือการที่เราทำ Damage รวมทั้งเซิร์ฟเวอร์ Global ของเราเนี่ย รวมไปลดเลือดหลอดเขียวของเจ้าจิเร็นให้ได้จนหมดหลอดนั่นเองยิ่งเราทำ Damage ได้รุนแรงรัวๆต่อรอบเร็วๆเท่าไหร่เราก็จะลดเลือดบอสได้เร็วเท่านั้นและยิ่งเราเล่นต่อเนื่องนานเท่าไหร่บอสก็จะลดเลือดไปเรื่อยๆจนเราได้รับรางวัลตามเวลาที่เราปราบบอสได้นั่นเองนะครับผม ที่เขาสนใจกันก็คือเจ้าพวก Character Bonus นี่แหละที่จะช่วยให้เราสามารถปราบเจ้าจิเรนได้อย่างรวดเร็วนั่นเองซึ่งผมก็มาจัดทีมกันสักเล็กน้อยเนื่องจากว่าแน่นอนครับเขาขายตัวละคร Legends Limited ใหม่อย่าง Ultra Instinct Sai โงกุนกันนะครับผมก็ต้อง จัดตัวละครนี้แหละลงฟาร์มนะแต่ว่าผมบอกเลยว่าด่านนี้มันไม่ได้ต้องใช้ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างโงกุน Ultra Instinct Sai เพียงตัวละครเดียวในการฟาร์มได้อย่างรวดเร็วนะเพียงแค่มีเพื่อนสักคนในการเล่นเจ้า Ultra Instinct Sai คนเดียวก็เพียงพอแล้วที่เราจะปราบบอสได้อย่างรวดเร็วนะครับผมอันนี้ผมก็จะเชิญเพื่อนในกิลด์เรามา เป็น buddy นะครับเนื่องจากว่ามันมีโบนัสของแต้ม Battle Point นะครับผมทำให้เราสามารถ ไต่อันดับกิลด์ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะก็ใช้เวลาเท่าเดิมแต่ว่าแต้มมันมากขึ้น 10% นะนะครับผมยิ่งเล่นกับเพื่อนในกิลด์ด้วยเพื่อนในกิลด์เราก็ได้แต้มอยู่แล้วนะครับผมและถ้าเพื่อนๆในกิลด์เราไม่มีโงกุน Ultra Instinct Sai เนี่ยเป็นโอกาสเหมาะมากเพราะว่าจะทำให้เราและเพื่อนของเราจบ การต่อสู้ได้รวดเร็ว นั่นเองนะครับผมมาครับมาดูกันว่าจะขนาดไหนสำหรับ Ultra Instinct Sai และเพื่อนของเราใช้ Super Saiyan Blue Vegeta สำหรับครบรอบ 1 ปีนะตัวนี้เก่ามากแล้วนะครับผมใครเล่นนานๆเนี่ยดาวแดงอย่างแน่นอนและตอนนี้เราซัดเจ้าจิเรนด้วย Special Move อัดเข้าไปโอ้โหลดรัว3ล้านเลยทีเดียวยังไงครับตอนนี้เวลาหดหายแต่ว่าโอ้โหสะสม Dragon Ball ได้อย่างรวดเร็วครับเกมนี้ได้ Rising Rush แต่ว่าการ์ดไม่เป็นใจเท่าไหร่นะผมกด Rising Rush ทีหลัง Damage จะขึ้นอยู่กับการ์ดบนมือของผมได้ การ์ดแตกต่างครับได้ Strike 3ใบแบบนี้เข้าไปซัดกันรัวๆเลย40 ล้านชิวๆนะครับผมไม่จำเป็นต้องให้เพื่อนเราเป็น Ultra Instinct Sai และใครที่สังเกตเจ้า Character Bonus เนี่ย จะเห็นว่ามีอีกหนึ่งตัวละครที่ Damage สูงเช่นกันกับเจ้าเบจิต้าตัวละครแรกของเกมเลยทีเดียวเบจิต้าตัวละครแรกของเกมนะครับใน1ใน5 Sparking แรกของเกมอย่างเบจิต้าบุกโลกที่สู้กับ โงกุน หมัดเจ้าพิภพนะครับผมก็บอกเลยว่าทำ damage ได้ดีเช่นกันผมลอง test และ มาดูกันว่าจะรวดเร็วขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมต่างคนต่างกดการ์ดเขียว buff damage กันก่อนเลยนะ จะยิงแรงๆใส่หลบจิเรนได้ยิงรัว blast ใส่ไปหน้า 5-6 ทีครับโหผมโดนแล้วผมโดนแล้วไม่มีเกตศพเพื่อนเรา cover หน่อยโอ้โห cover หน่อย <laughs> cover เราหน่อย <laughs> โอ้โหให้เราโดนอยู่นั่นแหละโอเคครับไม่เป็นไรเพื่อนเราไม่ cover ยิงกันครับเหลือ 27 ล้านแล้วนะโอ้โหจาก 35 ล้านลดลงอย่างรวดเร็วครับผมตอนนี้ผมยิง blast รัวเลยยิง blast เลยแล้วก็จัดการกด main ability จั่วการ์ดขึ้นมาติด Dragon Ball ด้วยแบบนี้ยิง blast ลูกสุดท้ายแล้วกด Rising Rush ต่อครับผมได้ Dual อย่างสวยงามแบบนี้ครับเหลือเลือดแค่ 21 ล้านเข้าไป เตะเตะต่อยต่อยกับเจ้าจิเรนแล้วก็ blast อย่างรุนแรงโอ้โหดูรถโอ้โห12 ล้าน10 ล้านแล้ว Dual Rising Rush Perfect บึ้ม 31 ล้านเป็นยังไง
ベジータ様とやり合えるとは。
และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มเจ้าเหรียญ 40 ล้านดาวน์โหลด หรือจะเป็น Platinum Coin หรือตะเกียง Extreme Sparking ต่างๆ ที่ drop ในการเล่น Raid Boss ครั้งนี้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆนำเจ้า โค้ด ที่เราจะ co-op กับเพื่อนเนี่ย มาทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ของผมครับ ผมจะให้เพื่อนๆที่ดูคลิปเราเข้าไปจอยนะครับผมหรือผมจะเข้าไปจอยเองใครที่ วางโค้ดไว้ ผมจะพยายามเข้าไปจอยให้ทันนะก็เดี๋ยวเรามากดตามกันนะครับผมไม่ว่าคุณจะเล่นตัวอะไร เดี๋ยวผมจะเอา Ultra Instinct Sai ไปแบกไว้ให้นะครับ มาครับสำหรับการเล่น Raid Boss ที่เราจะชวนเพื่อนเข้ามาแบกให้กับเรานะครับผมใครที่มี Ultra Instinct Sai อยากจะแจมเพื่อนๆ ก็กดตามนี้เลยนะครับ ก็คือเขาจะมีโค้ดเนี่ยให้เรา Copy ไปครับผมนะ Copy Lobby Code ด้านบนเห็นไหมครับผมเรากด Copy นะ แล้วเราก็มาวางใต้คลิปของผมนะครับผม แล้วจะให้เพื่อนๆที่ ดูคลิปนี้ช่วยกันจอย แล้วผมก็อาจจะเข้าไปจอยด้วยนะครับผมไว้เจอกันในเกมเลยนะครับ